สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวพิจิก ลัคนาพิจิก แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกเลยนะคะ ไปดูกันว่า ในเดือนกันยายนไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ชาวพิจิก โอ้สองถ้วยขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ ราชินีดาบ ราชาเหรียญนะคะ แล้วก็สามถ้วยมากับไพ่จักรพรรดิ สามเหรียญนะคะ ขอโทษค่ะสามเหรียญมากับไพ่จักรพรรดิแล้วก็ อันนี้สามถ้วยมาจริงๆนะคะ <laughs> สามถ้วยมากับไพ่ The Fool สามถ้วยมากับ The Fool เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็ราชาเหรียญไพ่ Temperance และไพ่ The High Priestess ไพ่หกไม้เท้าถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วย ช่วงนี้ไพ่เด็กขึ้นมาเยอะนะ นั่นหมายความว่า จะต้องมีการเรียนการรู้ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงอะไร จริงๆก็เปลี่ยนแปลง ในเรื่องระบบกันทั้งโลกเลย ในการทำงานในการต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ช่วงนี้ที่เป็นกระแสนะคะก็คือการสร้างรายได้ การสร้างรายได้จาก ออนไลน์ จากสื่อออนไลน์ ธุรกิจออนไลน์ คือตรงนี้ เพื่อนๆบางคนเนี่ยต้องมีการผันตัว ต้องมามองสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ จากตรงนี้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจริงๆ ก็เหมือนกับว่ามาเริ่มต้นเรียนหนังสือใหม่นั่นแหละค่ะ ต้องมาหาความรู้เพราะว่าบางครั้งความรู้เก่าๆที่มีอยู่เนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้ มันเป็นอะไรที่ เราจะต้องพัฒนาตัวเองนะคะ อยู่ตลอดเวลาเลย เช่นยกตัวอย่างสมมติว่าตอนนี้ เหมือนมีบริษัทนะคะ ที่เปิดให้คุณเนี่ยได้ทำคอนเทนต์ อิสระ ก็แล้วแต่ว่า คอนเทนต์ของคุณนั้น จะ เข้าตาหรือว่า ใครจะสนใจคอนเทนต์ของคุณมากที่สุดก็จะมีคนเข้าไปดูแล้วก็จะมีการสร้างรายได้เกิดขึ้น มีโฆษณาเข้ามานะคะ อย่างเรายกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างบริษัทเนี่ยจะมีบริษัท YouTube มีบริษัท Facebook มีบริษัทเราขอเรียกเป็นบริษัทเลยนะ Instagram Twitter หรือจะเป็นบริษัท Line Woom อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็น TikTok อะไรก็แล้วแต่ที่คุณสามารถเข้าไปทำได้โดยที่คุณไม่ต้องมีวุฒิการศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกไปยื่น แต่คุณสามารถเรียนรู้ได้เท่าๆกับคนอื่น เพราะจะมีครีเอเตอร์นะคะที่มาสอนคุณก็ สามารถหาข้อมูลการเรียนรู้ตรงนั้นได้ แล้วคุณจะทำอะไรก็ขึ้นอยู่กับไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณ และช่วงนี้นะคะเพื่อนๆชาวพิจิก ถ้าคุณได้มาทางเส้นทางนี้นะ บอกได้เลยว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของคุณนะคะ เพราะไพ่หกไม้เท้าเนี่ยออกมาบอกว่า ช่วงนี้ถ้าคุณกำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คุณจะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะในอนาคตของคุณนะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ถ้าใครลงมือไปแล้วนะคะ ยังไม่ได้เกิดผลสำเร็จ ขอให้คุณเพียรพยายามต่อไป บอกได้เลยว่าคุณไม่ได้มาผิดทางนะ โอเค และไพ่ The High Priestess เนี่ยเป็นไพ่แห่งราชินีof Art นะคะ เจ้าแห่งศิลปะ ไอเดียความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆ ไม่ว่าคุณจะมาในแนว แฟชั่นที่คุณจะนำเสนอนะแฟชั่นการแต่งกาย หรือคุณอาจจะมีธุรกิจน้ำหอม คุณก็อาจจะมาทำคอนเทนต์อะไรที่เกี่ยวกับน้ำหอม หรือใครที่ ชอบในเรื่องของศิลปะวาดรูปนะคะ หรือเขียนนิยาย คุณก็สามารถที่จะเอาผลงานของคุณนั้นมาสร้างสรรค์ในสื่อโซเชียลได้ คิดสร้างสรรค์ mix and match อะไรของคุณเนี่ยค่ะ mix and match ความคิดของคุณเนี่ยขึ้นมานะคะ อะไรก็ได้ที่อยู่ในหัวของคุณเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนโชคชะตาของคุณได้เลยค่ะในช่วงจังหวะนี้ หรือใครที่ชอบศิลปะทางหน้าไพ่ คุณอาจจะไปดูดวง คุณอาจจะเรียนการอ่านไพ่ ศึกษาหน้าไพ่เนี่ยไพ่ออกมาเนี่ยรูปแบบนี้ มันเป็นยังไงสื่ออะไร คุณได้หมดเลยนะไพ่ใบนี้ค่ะThe High Priestess นะคะ คุณเป็นคนที่เรียนรู้ง่าย เป็นคนที่เข้าใจง่าย เป็นคนฉลาด ถ้าจะมองถึงในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์บ้าง ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยบอกได้เลยว่าคนโสดคุณจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ ได้เจอคู่แท้ของคุณ ได้เจอคนที่เกิดมาสำหรับคุณเพื่อคุณนะคะ แต่ถ้าใครคบหากันมานานเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะได้ตกลงปรงใจนะคะ การแต่งงานมั่นหมาย มั่นใจว่านี่แหละคุณเนี่ยคือคนที่ใช่ในชีวิตของเขาเลย มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ใครที่มีปัญหากัน ใครที่ไม่เข้าใจกัน ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน ดวงความรักดีเลิศ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ใครที่ทำธุรกิจ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้คุณจะได้คนที่ดี คนที่ไว้วางใจ คนที่เป็นคู่กัลยาณมิตรของคุณเนี่ย เข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อมา เนี่ยค่ะ มันเป็นไพ่แบบ3ถ้วย เป็นไพ่3เหรียญ เป็นไพ่คิงเหรียญอย่างเงี้ยค่ะ คืออาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุน ทำธุรกิจกับเพื่อนสนิทที่ไว้วางใจกันได้หรือได้หุ้นส่วนที่ดีนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าในโชคชะตาของคุณนั้นคุณสามารถทำธุรกิจ ในองค์กรหรือเป็นกลุ่มเล็กๆเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยได้นะคะไม่มีปัญหาอะไรค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะในเรื่องของการลงทุนทำอะไรก็แต่จะมีผู้สนับสนุนมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เห็นผลงานของคุณนั้นคือแบบ เห็นผลงานของคุณแบบที่แบบ เป็นที่น่าไว้วางใจนะคะน่าสนใจอาจจะได้รับแรงสนับสนุนจากลูกค้า หรือคนที่มี power นะคะมาสนับสนุนในธุรกิจของคุณก็เป็นไปได้จริงๆเนี่ยถ้ามีการลงทุนหรือทำธุรกิจร่วมกันนะตัวของคุณเองเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เสนอไอเดียเสนอความคิดเนาะเสนอไอเดียเสนอความคิดมีไอเดียดีๆที่ดูแล้วมันน่าเชื่อถือแล้วก็ในไอเดียของคุณนั้นเป็นไปได้ว่า อาจจะมีใครเนี่ยเข้ามาแบบว่าขอร่วมลงทุนด้วยขอทำธุรกิจด้วยตัวของคุณเองแทบจะแค่เสนอไอเดียแค่อย่างเดียวอาจจะไม่ต้องลงในเรื่องของการเงินนะคะก็เป็นไปได้เช่นกันเพราะบางคนเนี่ยเขาก็มีเงินแล้วก็เขาก็อยากจะทำธุรกิจอยากจะต่อเงินแต่ก็บางทีเขาก็ไม่ได้เก่งในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวของคุณมีแนวคิดมีไอเดียแล้วก็วางแผน แล้วก็ร่วมทำ แค่นั้นเองคือจริงๆในตอนนี้ถ้าคุณคิดจะทำอะไรนะบอกได้เลยว่าชิลๆสบายๆมากใช้แค่ความคิดจริงๆค่ะแทบจะไม่ต้องลงทุนทำอะไรเลยคุณจะได้มิตรภาพที่ดีได้เพื่อนที่ดีคือช่วงนี้ดวงของคุณเปลี่ยนนะไม่มีไพ่ดาบมาเป็นอุปสรรคใดๆเลยนะคะนอกจากราชินีดาบที่เป็นไอเดียของคุณที่คุณมองการไกลคุณทำอะไรเสนอไอเดียอะไรทุกคนก็มั่นใจในตัวของคุณนะคะนี่คือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเลยล่ะนะโอเคค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมบ้างนะคะเพื่อนๆชาวพิจิก ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมบ้าง ลืมพูดถึงไพ่ใบนี้เนาะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณจะได้รับชัยชนะได้รับถ้วยรางวัลได้รับเกียรติ ในเรื่องของความคิดไอเดียสร้างสรรค์นะคะ มันเหมือนกับว่า คุณเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นคนที่แบบ ทุ่มเทกับในเรื่องของการทำงานคุณจะได้รับรางวัลในชีวิตของคุณด้วยนะคะรางวัลแห่งความสำเร็จ ไพ่สี่ดาบ ไพ่เฮอร์มิต ไพ่แปดเหรียญ ไพ่หนึ่งถ้วย แล้วก็ไพ่สองไม้เท้านะคะ อาจจะมีแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าใครที่ชอบเรียนทางด้านอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าอันนี้ทางด้านแบบ ใครที่มาทางสายดูดวงบ้างไหม ชอบในเรื่องของศึกษาการปฏิบัติการดูดวงดูอะไรแบบนี้ลายมือก็ได้นะดูลายมือดู โหราศาสตร์ดูตัวเลข กำลังศึกษาอยู่หรือว่ามีอะไรที่สนใจทางด้านนี้เนี่ยบางทีเนี่ยบอกกับตัวเองว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมคือจริงๆช่วงเวลาเนี้ยขอให้คุณมั่นใจตัวคุณเองเถอะเมื่อไพ่ Hermit ขึ้นมาเนี่ยบอกว่าตัวของคุณนั้นจริงๆแล้วพร้อมมาตั้งนานแล้วแต่บางทีคุณอาจจะไม่กล้านะคะแค่ไม่กล้าที่จะลงมือทำตอนนี้คุณศึกษาหาความรู้คุณแน่นไปหมดแล้วเนี่ยความรู้คุณแน่นไปหมดแล้วนะใครที่มาทางสายนี้โดยตรงนะคุณแน่นไปหมดแล้ว คุณควรที่จะลงมือทำได้แล้วอย่ามัวแต่ผลัดวันประกันพรุ่งนะคะอย่ามัวแต่ฉันยังไม่พร้อมที่จริงแล้วคุณถ้าจะบอกว่าคุณเรียนจบระดับไหนต้องบอกว่าระดับปริญญาเอกแล้วมีความรู้สูงสุดแล้วเพียงแต่คุณยังไม่กล้าที่จะลงมือทำแต่ถ้าหากว่าในช่วงจังหวะนี้นะคะคุณได้มาฟังคลิปนี้แล้ว energy นี้ตรงกับคุณนะทำเถอะค่ะเพราะว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ในเดือนกันยายนเนี่ยคุณจะดึงดูดเงินดึงดูดทองแค่คุณเปิดว่าคุณทำอะไรนะคะการเงินการทองก็จะวิ่งเข้าหาคุณหลั่งไหลเข้าหาคุณแบบโอ้จะทำให้คุณเนี่ยประหลาดใจเลยนะเป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกมีความสุขมันเหมือนกับว่า1ถ้าคุณกล้าที่จะลงมือทำคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมาเป็นอะไรที่คุณเองก็ไม่คาดคิด คุณสามารถ ทำงานของคุณในด้านนี้นะคะใน เรียกว่าการสื่อสารออนไลน์ได้ออกมาทางอะไรก็แล้วแต่ที่คุณ จะนำเสนอได้นะคะในสื่อโซเชียลเพราะว่าคุณจะได้ รับลูกค้าหรือมีลูกค้าเนี่ยจากต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลจากคนที่อยู่ไกลๆห่างไกลจากคุณเนี่ยเขาจะเห็นคุณในสื่อโซเชียล แล้ว ถ้าคุณกล้าที่จะนำเสนอนั่นหมายถึงว่าคุณกำลังเอาความรู้ของคุณที่มีอยู่แน่นเลยเนี่ยสื่อสารออกไปคนที่เขาได้รับฟังข้อมูลของคุณได้รับฟังการทำนายของคุณการพยากรณ์ของคุณนั้นเขาจะเชื่อมั่นในตัวคุณเพราะฉะนั้นจงมอบรางวัลนี้ให้กับตัวเองได้แล้วด้วยการลงมือทำอย่ามัวกักขังอย่ามัวรอผัดวันประกันพรุ่งนะคะใครที่มาทางด้านนี้จัดเลยค่ะ ขอคำแนะนำอีกสัก5ใบนะคะมีอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะแนะนำกับเพื่อนๆชาวพิจิก คุณได้ไพ่3ไม้เท้า Chariot 7ไม้เท้านะคะ ไพ่ The World ไพ่ The World มากับไพ่6ถ้วย แล้วก็ได้ไพ่ ได้ไพ่ Justice ค่ะ ใครที่ทำงานสื่อสารนะคะทางด้านการต่างประเทศหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศหรือทำงานนะคะอยู่ต่างประเทศก็ได้หรืออยู่ในประเทศไทยก็ได้แต่มีการสื่อสารกับหรือว่าทำงานร่วมกับชาวต่างชาติธุรกิจต่างชาติเนี่ยค่ะคุณมีเกณฑ์เดินทางนะ ผลงานของคุณหรือธุรกิจของคุณคือบางคนเนี่ยทำงานเกี่ยวกับทางด้าน ทางด้านผลิตสินค้าหรือ ผลิตอะไรนะผลิตภัณฑ์โอเคนะบางทีพูดติดโอเคขอโทษนะคะผลิตภัณฑ์ใดก็แล้วแต่ที่ คุณขายทางออนไลน์ รางวัลของคุณนั้นมีเกณฑ์นะคะมีโอกาสได้รับรางวัลมีโอกาส ได้รับคำชื่นชมแล้วก็คุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ถูกเชิญไปรับรางวัล ที่ต่างประเทศก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่ต่างประเทศนะคะถ้าสมมติว่า ผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ย ได้รับรางวัลสินค้าของคุณได้รับรางวัลนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าจะมีการถ่ายทอดให้เห็นสินค้าของคุณเนี่ยโอ้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีคุณภาพมากๆจะมีชื่อมีเสียงนะจะมีชื่อมีเสียงดูเหมือนกับว่าคุณเนี่ยจะทุ่มเทให้กับผลิตภัณฑ์ของคุณสินค้าของคุณเนี่ยอย่างเต็มที่ แล้วก็ผลแห่งการที่คุณทุ่มเทนั้นนะคะมันมีความสำเร็จเชื่อว่ากว่าที่คุณจะผ่านพ้นช่วงเวลานี้มาเนี่ยคุณต้องเจอกับ คู่แข่งเจอกับการที่บางทีก็ใส่ร้ายเนาะว่าอุ๊ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ดีแบบนั้นแบบนี้แต่คุณก็ได้ พิสูจน์ความสำเร็จของคุณแล้วนะคะในเชิงผลิตภัณฑ์ของคุณคุณจะได้รับชัยชนะหรือได้รับรางวัลการันตีในผลิตภัณฑ์ของคุณทำให้ผลิตภัณฑ์ของคุณนั้นก้าวขึ้นไปสู่ในระดับหนึ่งเป็นที่ยอมรับจากทั่วโลกหรือเป็นที่ยอมรับกันในสื่อโซเชียลออนไลน์ที่กว้างขวางนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบในระดับแบบ กว้างๆเลยเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณทำมาคุณจะได้รับความยุติธรรมเพราะว่า ธุรกิจตรงนี้ของคุณเนี่ยถูกก่อนหน้านี้อาจจะเคยถูกโจมตีอาจจะเคยถูกแบบเหมือนกับว่าโดนใส่ร้ายแล้วคุณก็พยายามที่จะเคลียร์ทุกอย่างนี้ให้มันชัดเจนแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จด้วยใครที่เคยใส่ร้ายคุณสามารถฟ้องร้องคุณสามารถฟ้องกลับใครที่เคยดิสเครดิตนะคะผลิตภัณฑ์ของคุณ เคยใส่ร้ายป้ายสีนะคะในธุรกิจของคุณนั้นในเชิงเสียหายคุณสามารถที่จะแคปคำพูดนั้นแล้วก็ฟ้องร้องได้เลยค่ะตั้งทนายฟ้องได้เลยคุณจะได้รับความยุติธรรมเหมือนพิสูจน์ตัวเองนะคะอะไรที่คุณเคยทำอะไรที่คุณเคยทุ่มเทเนี่ยสิ่งดีๆเนี่ยจะหวนกลับมาหาคุณคุณจะได้รับรางวัลได้รับเขาเรียกว่าคำขอบคุณแล้วก็คำยินดี จากหลายๆฝ่ายหลายๆหน่วยที่คุณสามารถทำให้ผลิตภัณฑ์ของคุณนั้นประสบความสำเร็จหรือคุณอาจจะทำงานอยู่ในวงการนี้แล้วก็เขาเรียกว่า ในส่วนที่คุณดูแลอยู่นะคะคุณสามารถที่จะพิสูจน์ฝีมือของคุณว่าคุณทำมันสำเร็จ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลานะคะที่คุณจะได้รับความยุติธรรมในชีวิตของคุณด้วยนะเพื่อนๆชาวพิจิกไปดูกันนะคะว่า ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไพ่พระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ก็เหมือนกับท่านจะสื่อสารกับคุณว่าหลังจากนี้ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีแต่ความมั่นคงนะคะ มันเหมือนกับดวงคุณเปลี่ยนด้วยการเปลี่ยนแปลงคือในเดือนกันยายนเนี่ยมีหลายๆราศีเลยนะคะ ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดี รวมทั้งตัวของคุณเองด้วยนะเพื่อนๆชาวพิจิก ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่อะไรที่คุณเพียรพยายามทำมานะคะ มันจะมีความมั่นคง เหมือนจะเป็นความมั่นคงแบบตลอดไป เพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลงฟ้าเป็นพยานเลยนะ <laughs> เพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลง ครั้งเขาเรียกว่าครั้งสำคัญเลย มันจะเป็นอะไรที่ยังยืนยาวนะคะ อย่างการเปลี่ยนแปลงในโลกออนไลน์เนี่ย หรือว่าใครที่มาจับธุรกิจตรงนี้ทำตรงนี้เนี่ย มันจะยังอยู่อีกยาวนานนะคะ เพราะฉะนั้นความมั่นคงจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือทำมันค่ะ ทำให้เต็มที่ ทำให้มันสุดๆไปเลย fulfillment นะคะ ก็คือแบบทำไปให้มันเต็มที่เลยไม่ต้องไปกังวลแล้วว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหม การเริ่มต้นของคุณในครั้งนี้นะ มันจะประสบความสำเร็จไปอีกยาวนานเลยนะคะ จนชั่วชีวิตคุณนั่นแหละนะคะ เพื่อนๆชาวพิจิก เอาเป็นว่าในตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณมาถูกทางแล้วนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ